ระบบไทย Alert เนี่ยถ้าทุกคนทำตามระบบนะอาจารย์ ขั้นตอนก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ คนแรกที่รู้คือศูนย์แจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ซึ่งศูนย์นี้ก็จะต้องดูจอดูกราฟดูสิ่งที่เกิดขึ้น
ดูกราฟ พอรู้ปุ๊บต้องรายงาน คนที่เซ็นอำนาจในการให้ broadcast หรือให้ส่ง SMS ออกไป ก็คืออธิบดีปภ.อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งในเหตุการณ์จริงวันนั้นเราก็ได้เห็นนะว่ามันมีหนังสือออก แต่มันออกมาเนี่ยหลังจากแผ่นดินไหวไปแล้วประมาณชั่วโมงเศษๆถ้าจำไม่ผิดหนังสือฉบับนั้นออกเวลาประมาณ 14:30 น.แล้วหนังสือฉบับนั้นส่งไปที่กสทช.แต่ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมได้ SMS ตอนเวลา 3 ทุ่มครึ่ง
เขาบอกว่ากสทช.เนี่ยก็จะต้องมีระบบระเบียบอีก ว่าเจ้าหน้าที่เมื่อได้รับแล้วเนี่ยยังจะส่งออกไปไม่ได้จะต้องผ่านประธานก่อน
เอาอาจารย์ต่อให้มันต้องผ่านอย่างนั้นนะอาจารย์ทราบไหมว่าไอ้ญี่ปุ่นผมบอกว่าใช้เวลาเตือนเนี่ย6 ถึง 20 วินาทีใช่ไหมอาจารย์
ทั้งหมด6ถึง 20
ระบบที่วางแผนในเมืองไทยขั้นตอนยาวอย่างนั้นเลยนะอาจารย์ เวลาซักซ้อมและวางแผนปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ที่เห็นกราฟ ส่งแจ้งอธิบดีอธิบดีแจ้งไปกสทชกสทชยิงผ่านระบบ อาจารย์ทราบไหมว่าถ้าทุกคนทำในหน้าที่ของตัวเองเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินกี่นาทีตามระบบ
คิดว่ากี่นาทีถ้าทำกันจริงๆ
ไม่ต้องคิดเลยอาจารย์ตามทฤษฎีที่เขาวางเอาไว้เนี่ยไม่เกิน3 นาทีครับ
ที่เขาวางไว้
ที่เขาวางไว้ที่เราทำร่วมกันที่เป็นข้อตกลงร่วมกันที่เราวางฟักซักซ้อมทวิภาคีกับญี่ปุ่นเนี่ยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่เกิน3 นาที SMS จะส่งออก
นี่เรามีระบบที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วกับญี่ปุ่น
เรามีขั้นตอนที่วางไว้แล้ว ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องทำอย่างไรบ้าง
ตกลงเราสักแต่ว่ามี MOU หรือเปล่า
เราเรียนรู้กับญี่ปุ่น แต่ว่าเราเรียนมาแล้วเราไม่รู้
และเราไม่ทำ
แล้วเราไม่ทำเราวางแผนเอาไว้แล้ว แล้วเราทำทุกอย่างล่าช้าหมด ทุกคนทำทุกอย่างเกิน 3 นาทีหมด เราบอกว่ากระบวนการจากคนแรกที่เห็นจนถึง SMS ถึงมือผมเนี่ยควรใช้เวลาไม่เกิน 3 นาที แค่จากคนแรกที่เห็นจนอธิบดีปภ.เสร็จเนี่ยก็ปาไป1 ชั่วโมงแล้ว เราเกิดอะไรขึ้นที่เป็น black hole ตรงนั้นจนทั้ง SMS มาถึงผมเนี่ยถึงใช้เวลาถึง 8 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วที่เขาบอกว่าเขาอ้างนะ
ครับ
เขาส่งได้ทีละ 200,000 คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องช้า เขาว่าอย่างนี้จะตอบ
อันนี้จริงแต่แปลว่าจริงแค่นิดเดียว คือระบบ cell broadcast เนี่ยหรือพูดง่ายๆคือ cellular broadcast ของเมืองไทยเนี่ยเรามี แล้วเรากำลังจะจัดซื้อระบบที่ดีขึ้น จริง ระบบนี้ส่งได้ทีละ200,000แต่ถ้าอาจารย์ส่งได้ทีละ200,000เนี่ยอาจารย์ส่งต่อเนื่องไป
ก็ส่งหลายๆที
หลายๆที่จริงแล้วมันส่งตึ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 งกดต่อกันไปเลยไม่กี่วินาทีอ่ะตีซะ10 วินาทีส่งได้200,000 ผมลองคำนวณเล่นๆนะอาจารย์10 วินาทีส่งได้200,000ภายใน10 นาทีเนี่ยอาจารย์จะส่งได้12 ล้านหมายเลข
อืม
แปลว่าอะไรแต่แปลว่าเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยประชาชนควรจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ภายใน10 นาที
อืม
แต่ประชาชนคนไทยทุกคนรับทราบข้อมูลข่าวสารจากอะไรรู้ไหมอาจารย์จากความรู้สึก
อืม
เรานั่งอยู่ผมนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยผมก็เฮ้ยทำไมมัน ตึกผมก็ตะโกนถาม พนักงานออฟฟิศ ตึกเราสั่นหรือเปล่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าพอสักแป๊บหนึ่งผมก็บอกพนักงานทางออฟฟิศแผ่นดินไหวแล้วเราลงจากตึกเราก็เดินลงจากตึกคือเรารับรู้ได้โดยความรู้สึกของตัวเองรัฐบาลเป็นที่พึ่ง
และความรู้สึกของเพื่อนบ้านหรือคนข้างเคียง และถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
และอีกคนพอบอกแผ่นดินไหวมั้งเอ้าก็คงจะมั้งแล้วก็วิ่ง
ทุกคนก็วิ่งกันหมดแล้วพอผมเดินไปที่บันไดเนี่ยก็เห็นทุกสำนักงานในตึกเนี้ยก็วิ่งลงบันไดกันหมด
รู้ไหมผมถามแม่บ้านผม
ครับ
ว่าแม่บ้านผมพอ รู้สึกอะไรเขาบอกรู้สึกว่ามันโคลงเคลงปั๊บ
ครับ ครับ
ถามว่าแล้วเธอทำไง เขาบอกว่าเขาปีนรั้ว บ้าน
ครับ
เพราะว่าพอดีที่บ้านเนี่ยเขาอยู่คนเดียวในเวลานั้นเขาปีนรั้วบ้านแล้วไปตะโกน
ครับ
เพื่อนบ้านว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
เขาจึงพอจะรู้ว่ามันคือแผ่นดินไหว
ครับ
แทนที่จะได้รับข้อมูลอะไรต่อไม่อะไรอย่างที่คุณพูดเปิดวิทยุก็ไม่มี
ครับ ครับ
ดู SMS มือถือก็ไม่มี
ครับ
ตกลงอย่างนี้ข่าวปลอมข่าวลวงข่าวหลอกเนี่ยมิจฉาชีพมันเก่งกว่าไหม
เก่งกว่าอาจารย์ผมว่าจริงๆศูนย์แจ้งเตือนภัยเนี่ยควรจะไปเรียนรู้จากมิจฉาชีพนะเพราะว่า SMS ของมิจฉาชีพไม่กี่นาทีหลังจากเกิดสามารถจะรับฟังรายงานการพิบัติได้ที่แล้วกดลิงก์นี้พอกด
มันหลอกเรียบร้อย
มันหลอกเรียบร้อยมันเร็วกว่าอีกมันเร็วกว่ารัฐบาลอีก
รัฐบาลยังไม่ได้ออกอะไรเลยมันออกก่อน
ใช่ ครับคือทันทีที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วผมวิ่งลงมาจากตึกเนี่ยผมไปอยู่ข้างล่างในพื้นที่โล่งที่ปลอดภัยสิ่งแรกที่ผมเช็คนะอาจารย์ผมไม่เชื่อถือรัฐบาลมากผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมป้องกันภัยสาธารณภัยทันทีเลยนะอาจารย์ปรากฏว่าเน็ตล่มทันทีที่เน็ตต่อได้ผมเข้าไปที่เว็บไซต์ ไม่มีรายงานอะไรทั้งสิ้น
อืม
แต่ผมได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ย ผ่านโลกออนไลน์ใน Facebook เนี่ยส่งภาพกันเต็มไปหมดเลยภาพตึกโยกภาพสระว่ายน้ำที่น้ำกระชอกออกจากตึกภาพคนที่ถ่ายตึกถล่มคือทุกอย่างเนี่ย มันกลายเป็นข่าวซึ่งไม่ได้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
อืม
ในขณะที่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็คือแหล่งข่าวของรัฐเนี่ย ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยประสบความล้มเหลวในเรื่องของการประสานงานกันโดยสิ้นเชิง
ผมบอกคุณว่าของผมเนี่ยเมื่อดูโทรศัพท์ SMS ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็เปิดวิทยุในรถยนต์ที่ผมติดอยู่
ครับ อ่า
ก็ฟังคลื่น96นี่มันของใคร
ของอสมทไหม
ไม่รู้96นะ
ครับ
ผมไล่ไปเรื่อยๆก็มีคนพูดผมก็นึกว่าใช่แล้วปรากฏว่าคนพูดเนี่ยออกมาด่าคนที่พยายามจะต่อต้านคาสิโน การพนัน
ครับ
ฟังดูรู้เลยว่ามันเป็นการจัดฉากเรียบร้อยว่าไอ้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ่อนการพนันไม่ดีเนี่ยมันเป็นเพราะถูกไอ้บ่อนใต้ดินหรือบ่อนที่ผิดกฎหมายมันจ้างมาพูดมันคนที่มาต่อต้านทั้งหลาย
อ้าว
ผมนั่งฟังว่าเฮ้ย มึงไม่รู้สึกรู้สมอะไรกันเลยเหรอทั้งสถานีนะถ้าเป็นเทปก็จะมาบอกว่าไอ้คนเปิดมันไม่รู้เรื่องอะไรและอะไรเลยทำงานไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ ครับ
มันเกิดเหตุอย่างนี้ไม่หาข้อมูลทำไมนายสถานีก็ดีหรือใครก็ตามทุกสถานีไม่ใช่เฉพาะ 96บังเอิญผมฟัง
ครับ
96 ในเวลานั้น
ครับ
ที่ไล่ไปแล้วไปเจอคนพูด
ครับ
ไม่มีใครใส่ใจที่จะหาข้อมูล
ครับ
ตกลงเราล่มหมดทั้ง SMS ก็ล่ม
อืม
วิทยุก็ล่ม
ครับ